เมื่อวันที่ 1 มีนาคม นายเพิ่มสุข สัจจาภิวัฒน์ ปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้มอบหมายให้ศาสตราจารย์ ดร.ศุภชัย ปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงอว.ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การยกระดับมาตรฐานคุณภาพการศึกษา หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์และสาขาที่เกี่ยวข้อง ระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กับสภาวิศวกร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธเนศ วีระศิริ นายกสภาวิศวกร ร่วมลงนาม ณ ห้องวิศวภิวัน ชั้น 7 สภาวิศวกร
แต่เมื่อพูดถึงเรื่องของการสร้างกำลังคนการสร้างกำลังคนของประเทศเนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ยตอนเราเป็นสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือที่เราเรียกกันว่าสกอเนี่ยนะซึ่งมหาลัยหลายๆท่านก็จะรู้จักดีแล้วก็จะบ่นเราเยอะมากเลยว่าสกอเนี่ยมีกฎเกณฑ์นู่นนี่เต็มไปหมดนะครับ คือในก่อนที่เราจะเป็นกระทรวงอวเนี่ยสกอเนี่ยบทบาทจริงๆโดยหลักเลยเนี่ยเป็น regulator นะครับก็คงเหมือนสภาวิศวกร ก็คือต้องทำหน้าที่ในกำกับควบคุมหลักสูตรนะครับเพื่อให้ได้มาตรฐาน คำว่ามาตรฐานหลักสูตรเนี่ยจริงๆคือ minimum requirement นะครับก็คือเป็น minimum level ที่ทุกหลักสูตรจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เพื่อประกันคุณภาพของผู้เรียน นะครับแต่ตอนที่เราควบรวมกระทรวงเนี่ยในพรบอุดมศึกษาใหม่เนี่ย ก็พยายาม ถ้าท่านไปดูในพรบอุดมศึกษาปี 2562 เนี่ยคือนอกจากการเป็น regulator แล้วเนี่ยกระทรวงอวโดยเฉพาะสำนักปลัดกระทรวงเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็น facilitator ด้วยคือจะต้องสนับสนุน นะครับยกระดับคุณภาพการศึกษามันไม่ใช่ไปดูแค่มาตรฐานแล้วก็บอกว่าโอเคผ่านเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรแล้วก็ถือว่า ดำเนินการได้นะครับแล้วก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรต่อนะครับพอการเป็นในบทบาทของการเป็น facilitator ของอวบนการยกระดับคุณภาพการศึกษาก็นำมาซึ่ง โครงการต่างๆที่ท่านอาจจะเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับนั่นเป็นบทบาทในส่วนหลังค่อนข้างมากก็คือเราจะ facilitate นะครับเพื่อที่จะให้การศึกษาไทยเนี่ยยกระดับมากขึ้นเรื่อยๆเรามีโครงการที่สำคัญก็คือ Reinventing University คือการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยซึ่งท่านศาสตราจารย์พีระพงศ์เนี่ยก็เป็นวิศวะเครื่องกลเหมือนกันนะครับเป็นประธานในการที่เราดูแลเรื่องนี้นะครับและสิ่งหนึ่งของการทำ Reinventing University ก็คือเราจะยกระดับคุณภาพการศึกษา ได้อย่างไรนะครับ โดยเฉพาะในการศึกษาที่จะต้องออกไปสู่ระดับสากลนะครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นบทบาทที่สำคัญ และก็นำมาสู่ การหารือร่วมกันกับทางสภาวิศวกร ก็เรียนว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่สำนักปลัดลงนามความร่วมมือกับสภาวิชาชีพในการที่จะยกระดับคุณภาพของการศึกษา